สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผม เรามาส่องนะครับ ลูกอมชานหมากนะครับ หลวงพ่อทบนะครับ วัดชนแดนนะครับ ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านที่แวะเข้ามาร่วมชมนะครับ ร่วมชมร่วมร่วมส่องด้วยกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเค เรามาทำความรู้จักกันนะครับ ลูกอมชานหมากหลวงพ่อทบนะครับ วัดชนแดนนะครับ หนึ่งในเครื่องรางขึ้นชื่อของหลวงพ่อทบนะครับ ลูกอมชานหมากเกษา และออปชั่นเสริมอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ถักลายรวงผึ้งมาตรฐานนิยมนะครับ คนเก่าแก่เมืองเพชรบูรณ์นะครับ มีความปรารถนาอยากจะได้วัตถุมงคลของหลวงพ่อทบนะครับ สามอย่างด้วยกันคือ ขับหมากครับ หรือชานหมากนี่นะครับ สองสีผึ้ง สามตะกรุดนะครับ คนแต่ก่อนเขานำไปใช้แล้วเห็นผลกันจริงๆนะครับ ก็เลยเป็นที่ดั้นด้นนะครับ ไปกราบหลวงพ่อเพื่อขอสามสิ่งนี้นะครับผม ส่วนนะครับประสบการณ์นะครับของลูกอมชานหมากที่ที่เขาแชร์มานะครับ ของหลวงพ่อทบมีมากมายนะครับ แต่ที่โด่งดังมากก็คือกรณีของเสือคำมีนะครับ เสือร้ายของแห่งหล่มสักนะครับ ขนาดปืน เอ็ม สิบหก ของตำรวจยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ก่อนจะตาย ลูกอมชานหมากของหลวงพ่อนะครับ ที่คล้องคอมา มานานนะครับ เกิดเชือกเปื่อยครับ ขาดตกลงมา ก็ก็คงจะถึงฆาตแล้วครับ ไม่นานนักก็ถูกพวกเสือด้วยการยิงด้วยปืนคาบินนะครับ เสียชีวิตนะครับ ต่อมาหลานๆของแกก็เอาลูกอมชานหมากมาแกะดู พบดูว่าข้างในนะครับ เป็นชานหมากผสมเกสาแล้วก็มีตะกรุดทองคำนะครับ ดอกเล็กๆอยู่ข้างในนะครับผม ตอนนี้มันพูดถึงเรื่องการการสร้างมากนะครับ ชานหมากหลวงพ่อทบครับ มีการสร้างมาหลายยุคนะครับ หลายรูปแบบ มีการนำมาเป็นพระมาปั้นเป็นก้อนแล้วถักเชือกหุ้มก็มีนะครับ และผสมกดเป็นพระพิมพ์ต่างๆนะครับ สมัยก่อนหลวงพ่อทบท่านจะใช้ชานหมากที่ท่านเคี้ยวและเก็บไว้นะครับ มาสร้างเป็นลูกอมชานหมาก โดยใช้ชานหมากที่เตรียมไว้มาผสมน้ำมนต์และปั้นเป็นเม็ดกลมๆถักหุ้มด้วยเชือกนะครับ ป่านบ้าง เชือกปอกแก้วบ้างนะครับ แล้วแต่จะหาได้ การถักก็จะใช้พระเณรและชาวบ้านช่วยกันถัก ใครถนัดมือไหนก็ถักขึ้นซ้ายขึ้นขวาลายชานหมาก ชั้นเดียวสองชั้นสามชั้นแล้วแต่ไม่ได้มีกฎเกณฑ์นะครับ แต่จะมีรูปแบบเดียวกันคือลายรวงผึ้งหูซ้อนนะครับ ก้นปิดนะครับผม ต่อมาหลวงพ่อทบท่านได้ใช้ขี้ผึ้งนะครับ หุ้มเม็ดชานหมากไว้นะครับ แล้วถัก จะสังเกตได้ว่าบางลูกจะมีการซึมซึมของขี้ผึ้งออกมานะครับ ที่เชือกนะครับ สีผึ้งที่ใช้หุ้มจะต้องผ่านวิธีการการหุงนะครับ และกำกับด้วยพระคาถาตลอดพิธีการ พระทองพระเกียงและเณรนิดจะเป็นผู้รวบรวมขี้คำหมากของหลวงพ่อทบใส่ถังน้ำไว้นะครับ เมื่อเริ่มเมื่อรวบรวมได้ก็จะนำมาสร้างพระบ้างทำเป็นลูกอมถักเชือกบ้างนะครับ นานๆจะทำสักทีนะครับ เพราะกว่าจะรวบรวมครบนะครับ มีบางคนมานั่งรอเอาเลยก็มีนะครับ จึงต้องใช้วิธีตำเอาเพื่อให้พอกับการสร้างแต่ละครั้งนะครับ ชานหมากของหลวงพ่อทบนะครับ เป็นที่ต้องการของบรรดาลูกศิษย์ของหลวงพ่อทบนะครับผม จัดว่าเป็นเครื่องรางขนาดเล็กที่พกพาง่ายนะครับ กระทัดรัดนะครับ เรามา ส่องกันนะครับ นี่ครับ ลายถัก มาตรฐานนะครับก้นปิด นี่ ผสมกันแล้วก็ นี่ครับ สีผึ้งที่หุ้มอยู่ข้างในนะครับ ซึมออกมานะครับ นี่ครับ นี่ครับลายรวงผึ้ง หูซ้อนครับ ก้นปิด แล้วก็ สีผึ้งนะครับ ลูกนี้สีผึ้งซึมออกมานะครับ เก่า เก่าถึงยุคนะครับ พุทธคุณนะครับ พุทธคุณสุดยอดในชานหมากหลวงพ่อทบนะครับมีครบทุกด้านนะครับ ทั้งเมตตามหานิยมแคล้วคลาดและคงกระพันนะครับป้องกันคุณไสยนะครับลมเพลมพัดครับ แม้แต่เจ็บป่วยปวดท้องอย่างหนัก อยู่ในป่าแช่น้ำกินแทนยา ยังหายได้ราวปาฏิหาริย์นะครับ ป้องกันโรคภัยต่างๆป้องกันสัตว์ร้ายต่างๆ ได้ดีเวลาเดินทาง หรือเดินป่านะครับป้องกันภูตผีได้ดีที่สุดนะครับเรียกได้ว่า ผีเห็นผีค้ามทีเดียวนะครับ นี่ครับ ลูกนี้จัดว่า ดูง่ายนะครับ นี่ครับจะออกประมาณนี้ นี่ครับ ลายถัก แบบนี้ครับ เรียกว่าสีผึ้งซึมนะครับเก่าถึงยุค เล่น เล่นหาก็ ที่เล่นกันนะครับจะเน้นลายถัก แล้วก็ ครับจะเน้นลายถักก่อนแล้วก็ดูเชือกนะครับเชือก แล้วก็ความเก่านะครับ ต้องเก่านะครับ ต้องเก่านะครับหลวงพ่อทบ ท่านอยู่ในยุค สองพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งกว่านะครับท่านมรณะปีหนึ่งกว่าผมจำผมจำปีไม่ได้นะครับ หนึ่งกว่าครับ แต่มาถึงปัจจุบันก็น่าจะมีห้าสิบกว่าปีนะครับ สร้างก่อนนั้นก็น่าจะมีห้าสิบหกสิบปีครับ เครื่องรางต้อง เก่าถึงยุคนะครับเก่าถึงยุคครับ แล้วก็ดู เอกลักษณ์ ธรรมชาตินี่ครับสีพึ่งออกซึมออกมานะครับ โอเคครับ ทำความเข้าใจเครื่องรางเล่นไม่ยากครับ โอเคคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ